ถ้าเอามือถือที่ดังเรื่องถ่ายรูปมา test เล่นเกมจะรอดไหม ต้องไปลองดูสิ่งที่หลาย ๆ คนรู้กันอยู่แล้วว่า OPPO Reno14 5G เขาขึ้นชื่อเรื่องถ่ายรูปสวย มีคนชมไปเยอะมาก ๆ อันนี้เฟซไปถ่ายเล่นมาคุณภาพแบบนี้เลย แต่เราก็อยากมาลอง test การเล่นเกมกันบ้าง ถ้าเป็นสาย Performance ก็จะได้เป็น CPU MediaTek Dimensity 8350 มีประสิทธิภาพการ render กราฟิกการเล่นเกม โดยภาพรวมอ่ะสูงกว่า Snapdragon 8 Gen 1 แล้วก็ทาง Oppo ยังมีใส่ AI Hyper Boost 2.0 ช่วยรักษาความเสถียรและควบคุมอุณหภูมิ เฟรนลองไป test เล่นเกม Call of Duty มา ระหว่าง fight เนี่ย ก็จะ run อยู่ประมาณ 59-60 เฟรมชิวๆ หรือจะเกมแนวเนื้อเรื่องเสพงานภาพ อันนี้ก็ใช้ได้ฟิน เพราะตัวเนี้ยจอใหญ่ 6.59 นิ้ว refresh rate 120 Hz ได้จอ AMOLED ภาพสวย ลำโพงก็เป็นสเตอริโอคู่ Ultra Volume 300%แล้วก็ยังสามารถจะใช้ AI Game Highlight ที่ AI จะคัดซีนไฮไลท์มาให้เราเอาไปขิงความเทพกับเพื่อนๆได้ จากที่ลองเล่นใช้งานมาทั้งวันนะ ตัวเนี้ยแบตอึดมากเลย 6,000 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จไวด้วย 80 วัตต์ เป็นมือถือที่เฟซแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเน้นการถ่ายรูปแล้วก็ใช้เล่นเกมได้ ตอนนี้ Oppo Reno14 Series ก็มีวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อย หากใครถูกใจอยากลองไปใช้งานก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วค่ะ